เงินเข้าเดือนตุลาคม 2566 โอนเข้าบัญชี 3 กลุ่ม รัฐพร้อมโอนทั่วประเทศ กดเงินสดได้เลย เงินเข้าวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กรณีการจัดทำงบประมาณปี 2567 ล่าช้า รัฐบาลยืนยันไม่กระทบมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง เดินหน้าจ่ายเงินตามสิทธิ์ โดยในงวดเดือนตุลาคม 2566 เงินยังโอนเข้าบัญชีเช่นเดิม ในวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 โดยจะได้รับการช่วยเหลือรายละ 600 ถึง 1,000 บาท ซึ่งมีอยู่ 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินตามรายละเอียดดังนี้ กลุ่มที่ 1 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ รัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาท กลุ่มที่ 2 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุดังนี้ อายุ 60-69 ปีได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีได้รับ 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน ทั้งนี้หลังจากกระทรวงมหาดไทยมีการปรับเกณฑ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 จากเดิมการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะไม่มีการปรับเบี้ยระหว่างปีงบประมาณ แต่ระเบียบใหม่ล่าสุดกำหนดให้ปรับอัตราจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แบบขั้นบันได ตามมติคณะรัฐมนตรีณเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไป เช่นในระหว่างปีงบประมาณ ผู้สูงอายุมีอายุครบ 70 ปีหรือ 80 ปีหรือ 90 ปี ในเดือนถัดไปก็จะได้รับการปรับค่าเบี้ยขึ้นทันทีตามขั้นบันได เช่นอายุครบ 70 ปีเดือนตุลาคม 2566 ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ก็จะได้ปรับเป็น 700 บาททันทีโดยไม่ต้องรอปีงบประมาณใหม่ ส่วนผู้สูงอายุคนใดที่เกิดวันที่ 1 ในเดือนที่ครบอายุก็จะได้รับในเดือนนั้นทันที ต่อไปกลุ่มที่ 3 เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุดังนี้ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่ต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้พิการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โทร 023543388 ต่อ 311 หรือ 313 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ